แล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าตอนนี้มาดูที่ว่าเที่ยวนี้ประเภทห้าดาวใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวบูกันแหลกหลานพลานแปดคู่กีสูสีใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อหัวเลยทีเดียวมาดูที่ว่าหงฟ้ามหาราชเรือนี้ลงน้ำแดงวันนี้ต้องเจอกับเทพเนรมิตคู่ปรับเก่าพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ที่ช้างใหญ่ใส่กันมาที่นี่ว่าตาตั้งแต่กระสานสารเสร็จกันตอนนี้เป็นตัวทีมถูแดงตัวเดียวเอาละไว้เอาละว่าใส่กันมาแบบจ้า จ้าเลยทีเดียวเลยจ้า
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมใส่กันมาแบบเรื่อยๆเถิงเรียกว่าขวัญกระเจิงกระเจิงทีเดียวดักเบียงว่าสั่งตายต้องตายสั่งเป็นต้องเป็นอุ้ยหงฟ้ามหาราชวันนี้ยอมแพ้ไม่ได้เจอเทพเนรมิตเทพเนรมิตเรือดีจากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์บินมาเหนือน้ำแบบจ้าๆเลยจ้า
เอาจะจับไปไหนครับหงฟ้ามหาราชบอกไม่ยอมแล้วเทพนฤทธิ์จะไปไหนวันไหนเราคู่ขี้ทุสีเบียดหนีกี่มาต่างคนต่างมีแต้มแล้วเทพนฤทธิ์ก็มีแต้มหงฟ้ามหาราชก็มีแต้มต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างตับเอาเลยครับขอประกาศในกุ้งหอยปูปลาในหมองแห่งนี้ขยับซ้ายขยับขวาออกไปผักตบชวาก็หลีกไป
เอาละครับท่านผู้ชมเทพเนรมิตเอาอัดขึ้นมาแต่ตอนนี้หงฟ้านำอยู่ที่นี่แต่จะหนีตลอดรอดฝั่งหรือไม่เพราะว่าตอนนี้หงฟ้าเบียดมาตอนนี้เทพเบียดกี้กูกีสุสีเบียดเข้ามาเจ้าหน้าจงใส่สบายหัวต่อหัวใจต่อทันจะไปดูต้องถามว่าเทพเนรมิตจะหนีตลอดวันนี้หงฟ้าเอามาหงฟ้าเบียดมาเทพเนรมิตเบียดเบียดเบียดเข้ามาคู่ชีวิตมาหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วครับท่านผู้ชม
เอาจะหนีไปไหนหงฟ้าจะหนีไปไหนว่าแล้วว่าแล้วเทพนฤทธิ์ก็สับไปเปิดไพ่ไงมือสู้แบบยืนตาต่างคนต่างไม่ยอมหงฟ้าก็ยอมเทพนฤทธิ์ก็ไม่ยอมเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มสนั่นหวั่นไหวเริ่มสนั่นน้ำน้ำแต่คันนี้ก็ถอยออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวท่านผู้ชมว่าจะไงหงฟ้ามหาราชเจอดาบเหลี่ยมสั่งตายต้องตายสั่งเป็นต้องเป็นเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับนิดหงฟ้ามหาราชเริ่มขยับนิดเทพนะพี่เริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้มาใกล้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 ใจจะขาดแล้วเว้ย
มึงบอลขาดอีหลีบ่สุด
สุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ตอนว่าใจจะขาดจะห้องแห้งแล้วก็น้ำลายเต็มหน้าหนูเลยค่ะ
อ่ะ พี่น้องว่า
วิกระช่าง
ใจขาดที่หลีนะแมว
น้ำ
โว้ยคมนั่นคมนี่หลายนางบ่ปืม
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่เจ็ด เรือเที่ยวที่หกนะครับระหว่างเรือหงฟ้ามหาราชร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพ ขันนะครับผลการแข่งขันก็ คณะกรรมการจะตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงเป็นหงฟ้ามหาราชเอาชนะอีกเที่ยว เอาไม้สายไม่ดังครับเช็คให้หน่อยครับไม้สาย
เที่ยวมาเมื่อกี้นะครับดู
เป็นหน้าที่ของ เทพทักษิณน่าจะลงมาลำเดียว เนื่องจากเทพบัลลังก์ทองครับเจออุบัติเหตุเรือหักต้องเอากลับไปซ่อมครับเชิญจุดปล่อยครับปล่อยเทพทักษิณลงมาลำเดียวครับเป็นเที่ยวที่เจ็ดครับ
เรือโอกหักเพิ่นเอากลับไปซ่อมเมเก้แต่ว่านักพากย์โอก
ฮะ บ่ได้ห่วย
โอ้ย
อยู่ อยู่ไกลวัด
ทั้งน้องอยู่ทั้งหลังว่าเผาอย่างเดียว
อยู่ไกลวัดอยู่บ่ยากดอกสูงเขาโลด
ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายครับหงฟ้ามหาราชแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว เบื้องฝีคนเต้หันหน้าโอ้ยสุดยอดขุนแผนนครพนมมาดูที่ว่าหนังพญานาคีเรือดังเรือดีพี่น้องจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีพี่น้องจากบ้านช่างหม้อฝีพายชุดผีดิบผีดิบผีดิบวันนี้เจอกับเจ้าปูผู้เจนาคาแชมป์เมื่อที่สนามวันที่สองที่สนามกุจงอางทีมงานของผู้ยิ้มกับผู้ใหญ่ปีชาเอาละไว้เอาละว่าใส่กันมาแบบชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วเจ้าปูผู้เจนาคาเจอกับผีดิบผีดิบเจอกับเจ้าปูใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาจะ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 มาละจ้า
เอาแล้วท่านผู้ชมจะใส่ใจใจใจจะจำแบบไหนนางพญานาคีรับผิดชอบลูกนางสีแดงเจ้าปืนพื้นที่นาขาก็รับผิดชอบลูกนางสีเงินโอ้โหพี่น้องมืดฟ้ามัวดินน้ำแตกกระจายกระจายออกมาแล้วต่างคนต่างไม่ยอมเปิดไพ่หงายมือสู้กันมาแบบยิบตานางพญาบดีก้มหน้าก้มตาสับพายเสียงเคาะลำเรือปัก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 เจ้าปู่พื้นที่นาขาก็ไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับยังจับตาดูตอนนี้ถึงคอนสนามนะครับโอ้โหพญานาคีโจกับเจ้าปู่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอีกประมาณสองร้อยจะเข้าสู่เส้นชัยดูนี่เจ้าปู่จะหนีตลอดรอดไหมพญานาคีโอ้โหเบียดเข้ามาเหลือจากก็แล้วหนีเท่าไหร่ใส่กันมาอีกหนึ่งร้อยกว่าจะเข้าสู่เส้นชัยดูที่คุณยิงที่ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องดูไกลแล้วทีนี้มาดูใกล้ๆเห็นชัดๆโอ้โหเห็นกันจะๆเลยทีเดียวว่ายังไงแม่ถือว่าสุดยอดทีเดียวหลวงปู่พิพิธนาคาเจ้าปู่พิพิธนาคาว่าไงนาคีเริ่มเบียดขึ้นมาเริ่มเบียดขึ้นมาเริ่มเบียดไม่นิดเริ่มเบียดไม่น้อยแม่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 ไขเป็นไขไปเป็นไผช่วงนี้ยังใส่กันเต็มๆใส่มาเต็มๆใส่มาแบบดูเดือดใส่มามาแบบจ้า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 แล้วจ้า
เอาเลยเอาแล้วว่าผีดิบเจ้าผีดิบพยายามบนไม่กี่ตามมาผีดิบกี่แล้วผีดิบกี่แล้วผีดิบกี่แล้วตอนนี้เจ้าปู่ฉีกตัวหนีหนีออกมาหนีออกมาหนีออกมาและสุดท้ายก็ หัวเข้าเส้นชัย เออเขาบอกกับว่าไปจะหันหน้าไปเบิ้งผู้ใหญ่ยิ้ม ลำดับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันนะครับ เที่ยวที่แปดระหว่างนางพญามินาคีฝีพายชุดผีดิบจากช่างหม้อกับเจ้าปู่พิพุทธนาคาพี่น้องจากบ้านสว่างโพนทรายร้อยเอ็ดผลการแข่งขันนั้นเป็นเรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับในนามของเจ้าปู่พิพุทธนาคาเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่เก้าท่านผู้ชมครับเที่ยวที่เก้านั้นเป็นหน้าที่ของเรือผ่านบัวขาว
นะครับ
จำเป็นต้องลงมาลำเดียวแล้วครับเพราะว่าเทพบัลลังก์ทองนั้นอย่างที่บอกแล้วครับเอาเรือกลับไปซ่อมที่บ้าน น่าเห็นใจครับ ผ่านบัวขาวมาลำเดียวครับเที่ยวนี้ร่องน้ำสีแดงเขาถูกลู่ด้วยนะครับเที่ยวที่เก้า
ขอบคุณขอบคุณนะครับจะเป็นนางพญานาคีนะครับตัวเรือนั้นเป็นเรือขอนขุดเสียบนะครับ ใช้ฝีพายที่แข็งแกร่งชุดผีดิบ ถึงจะเป็นเรือขอนขุดเสียบของท่านประธานเอศ ก็ด้วยมาด้วยใจครับ รับแล้วต้องมา สุดยอดครับฝีพายของพวกนายแน่มากนะครับนางพญานาคี นะครับตอนนี้กำลังสั่งเรือใหม่จากช่างร้าวังกด เรือยังทำไม่เสร็จ ก็เลยเอานางพญานาคีมาแทน เป็นขอนบินขอนไม้มหาภัยนะครับ สุดยอดครับยอมรับในน้ำจิตน้ำใจของท่าน นะครับวันนี้ สุดยอดเลย นะครับพี่น้องจากบ้านช่างหม้อผีดิบ คนหล่อจากคำน้ำแซบขอนบินไฟแลบจากเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสี นะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าปู่พิพุทธนาคา ครับพี่น้องชาวเรือครับเรือลำนี้ได้แชมป์เมื่อวันที่สองที่สนามกุดจงอางครับ ฝีมือการตกแต่งทำเรือของช่างออสนะครับสาขาสองที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วย
เชิญเรือผ่านบัวขาว นะครับแล้วก็เจอกับพวกเราทีมภาคชุดลูกทุ่งพันข้าวเหนียวจากกำมะลาไสยจากกาฬสินธุ์เช่นเคยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณผู้ติดตามและก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่ให้ความรักความเมตตานะครับติดต่อพวกเรามาตลอดขอบคุณทุกสนามนะครับไม่ว่าจะสนามที่บรรยายเสร็จมาแล้วหรือว่าสนามที่ยังไปไม่ถึงพวกเราจะไปรับใช้แฟนๆที่นั่นทุกสถานที่ที่พวกเราไป
ครับผม ครับผม
นะครับ
พี่เลี้ยงลงครับ
แข่งเรือไปยังต้องบอกพี่เลี้ยงลงเดี๋ยวนี้
บอลงเรือนั่นแหม
โอ้เต้
เราซื้อเลี้ยงซะดิ
โอ้ผู้ผู้สิลงเรืออยู่นี่
แล้วนางหมอหัวเนี่ยซื้อว่าเลี้ยงเขาเรียกว่าพี่เลี้ยงลง
โอ้ เอองั้นพี่เลี้ยงลง
เอาลงไปพี่เลี้ยงลงไปลงไปอย่ามาซ้ำ